pov intj และ enfp ตอนการสื่อสารผิดพลาด อ้าว ทำอะไรอ่ะวันเนี้ย อ๋อ พอดีเพิ่งเรียนคณิตมาน่ะ สนุกไหมล่ะ เพิ่งเรียนวิชาศิลปะจบไปน่ะ เขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ให้เอาใบไม้มาแล้วก็วาดรูปส่งครูด้วย น่าสนุกมากเลยล่ะ แล้ววันนี้นะก็หากันทั้งคาบเลยล่ะ สุดท้ายก็ตากแดดกัน ไม่สนุกหรอก มันต้องคิดเยอะน่ะ ไม่เหมาะกับ enfp หรอก enfp น่ะเขาคงเหมาะกับพวกการเจอคนมากกว่าละมั้ง น่าจะไม่ชอบอะไรแบบนี้น่ะ เขาคงไม่อยากเล่นจริงๆละมั้งวันนี้น่ะ อย่างว่าแหละ intj น่ะเขาก็คงชอบอะไรที่มันน่าปวดหัว ไอเราก็เข้าไม่ถึงซะด้วยสิ อ๋อ โอเค เจอกันหลังสงกรานต์นะ อืม หลังวันหยุดสงกรานต์ อืม วันนี้หายไปไหนของเขานะ